สวัสดีครับ ช่องครูเก่งลำเพลินโชว์ Official นะครับ ตอนนี้เวลา เท่าไหร่อ่ะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ เพิ่งถึงห้องพัก เหนื่อยมากเลย อิดโรยมาก ดูสภาพหนู ถึงห้องพักกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ห้องพักน่าอยู่มากขอบคุณ
อย่าเพิ่งให้กันถ่าย
ขอบคุณห้องพักจากพ่อคุณโก้นะครับ พ่อฮักเมืองอุบลนะครับ
เราจะไม่บอกนะครับว่าอยู่ที่ไหนว่าเป็นความลับนะครับ
ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ชื่อโรงแรมแต่ว่า โรงแรมก็ความปลอดภัยก็น่าจะระดับหนึ่งอยู่เนาะ
เลิศ
รัดกุม ระบบ เป็นระบบแบบความปลอดภัยรัดกุม ห้องพักก็มีตู้ทรงตู้เซฟตู้อย่างนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีช่องเกินช่อง Official นะครับ
สะอาดสะอ้านดีนะครับ
ตอนนี้มาอยู่กับ
สุดยอดครับ ขอบคุณพ่อนะครับ
พวกเรานะครับทีมบาเตอร์นะครับอยู่ที่ โรงแรมที่เรียบร้อยนะครับ แต่เราไม่บอกนะครับว่าเป็นโรงแรมไหนเราก็สงวนสิทธิ์ในการบอกนะครับเพราะ
ตอนนี้ก็จะ ขออนุญาตพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ให้
ให้นักเรียนแต่งตัวนิดนึง
พ่อบอกว่าพอสิพาไปกินข้าวนะครับ
ตั้งแต่เช้านะครับ
ขออนุญาตพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปกินข้าวนะครับแล้วก็กลับมาพักผ่อนมาเตรียมของ
เราก็ พัก โรงแรม นี่พี่นุกเกอร์ก็จะอ้วนที่อยู่ไปตัดผมมานะครับ
อะไรต่างๆพรุ่งนี้ก็จะแต่งหน้ากันที่นี่นะครับ แล้วค่อยจะออกไปที่งานพรุ่งนี้นะค้รับ
ตัดผมมาแล ว
ฝากพ่อแม่รับ ชมแล้วก็ติดตามคลิปช่องครูเก่งช่องพี่นุกช่องพ่อเติงด้วยนะครับ
เป็นห้องพักสวยๆจาก
ว่าจะ
พ่อขุนโก้นะ
แล้วก็ช่องน้องด้วยนะครับว่าจะอันนี้อะไร
มาแล้ว
ช่องน้องก็จะเป็นพี่ซันนะครับ เป็นแอดมินไทย
ก็จะเป็น
แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็น makeup โดยพี่นุกเกอร์แล้วก็พี่ซันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ
ห้องพักสามคนนะครับห้องนอนแบบหนึ่ง
ทั้งน้องแก้มแล้วก็
อันก็จะเป็นน้องซันอันนี้เป็นพี่คิงพี่นุกเกอร์
น้องฮักแพงก็จะ แต่งโดยพี่นุกเกอร์แล้วก็พี่ซันนะครับพรุ่งนี้
มาอยู่ที่ นี่นะครับ
แล้วก็คนเช็คงานคนอะไรก็จะเป็นพี่เก่งนะครับ
เป็นห้องพักแบบดีเลย
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจากพ่อแม่นะครับไม่ว่าสิเป็น
เป็นห้องพักสวยๆจากพ่อคุณโก้นะครับ
วันนี้ลงคลิปไปเยอะมาก หนูอยากจะบอกทั้งลงคลิปทั้งไลฟ์สดเนี่ย ซื้อให้ไม่ผิดคนจริงๆโทรศัพท์หนูจะบอก มีประโยชน์ หนูท้ายตั้งแต่ ออกบ้านตั้งแต่ก่อนขึ้นรถ ตามทางมาก็ ตามทางก็อาจจะบ่ได้ถ่ายปานใดเพราะมันบ่มีหยังถ่ายบ่ได้จอดบ่ได้แวะไสแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บก็คือได้ถ่ายเลย สนุกสนานกันไปครับว่าเป็นอย่างคลายเครียด
โอ้
แล้วก็ให้พ่อพ่อแม่แม่แบบ
แล้วใครเอาชุดคลุมมานอน
ได้เบิ่งได้เห็นได้เดินทางมากับเรานะครับ ในทุกๆสถานการณ์ ในทุกๆสถานการณ์นะครับบ่ว่าเราสิเฮ็ดอิหยังหรือว่าเคลื่อนไหวไป ทางใดนะครับก็ให้พ่อแม่ได้รับทราบแล้วก็ได้รับรู้แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ลูกนะครับ อยู่เสมอมาขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกแรง support นะครับบ่ว่าเราสิไปไสเนาะก็มีแต่คนมาหามีแต่แบบพ่อๆแม่ๆที่แบบว่ารักเอ็นดูรักเอ็นดูน้อง
เห็นไหมครับ
แล้วก็เอ็นดูพวกพี่ๆและคนรอบข้างด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวยังไงมื้ออื่นหนูก็
โอ้
น่าจะมีคลิป มีหยังอะ
บ่เป็นให้เว้าเลย เว้าผู้เดียว
เอาช่องหนูอาจสิเว้าก็เว้าไปติล่ะ
คือสิบอกจังได๋เว้นช่องว่างให้เว้าเนี่ยบ่มีว่าแต่แง่ไหน
<laughs> เอาเขาเป็นคนมักเว้าเนาะ เดี๋ยวจั่งใดมื้ออื่นหนูก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่แต่งหน้าด้วยก็ได้ เพราะว่า ตอนไปหลังเวทีอาจจะแบบยุ่งวุ่นวายหลายๆอย่างอาจจะบ่ได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายไว้ก่อนให้พ่อแม่ได้เบิ่งไว้ก่อนว่าอิหยังจั่งใดนะครับ เดี๋ยวหน้าเวทียังไงเดี๋ยวหนูจะดูอีกที แต่น้องบอกว่าน่าจะถ่ายได้เพราะว่าบ่ได้มี การสงวนสิทธิ์อิหยังทั้งสิ้นน่าจะเป็นการแสดงของทางโรงเรียนเฉยๆนะครับ เว้าแม่
บ่เว้าตัดคลิปแล้ว
<laughs> หนูเป็นคนมักเว้าเนาะหนูก็ต้องเว้า เดี๋ยวเราอันนี้เราก็มาถ่ายรูปกันนะครับพี่ๆตัดผมแล้วตัดผมใหม่ทั้ง3คนเลยเป็นไงบ้างครับแม่
อุ้ยมีแต่ข่าว
นี่ มีที่นอนแบบอันนี้เนาะเขาเรียกว่าที่นอนอะไรนะ
ที่ไหนเสริม
ไม่ใช่ที่นอนเขาไม่เรียกว่าที่นอนเสริม สวีทอะไรนะ ที่มันอยู่แบบอันเนี้ยก็เปิดหน้าต่างออกสิ นี่
วิวของน้องสาว
เป็นวิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เตียงคู่โอ้ไม่เป็นเตียงคู่ที่หรอ
ไม่ใช่เตียงคู่สิ
เป็นเตียงใหญ่
เหมือนมันเป็นห้องครอบครัวน่ะ
เป็นเตียงใหญ่แล้วก็จะเป็นสั้นขึ้นไปนะครับวิวดีมาก พี่นุก ให้กี่ดาวคะโรงแรม
5 4 4 3 3
3เพราะอะไรคะ
3
เพราะอะไรคะ เพราะว่ามัดจำหลายคน
พูดไม่ได้ ใช่
<laughs> หาลังเทื่อไม่รับเงินสดด้วยหาลังเทื่อมีแต่เงินโอน ให้3คะแนนไปก่อน เมื่อไหร่รับเงินโอนก็จะให้4นะคะ
ส่วน5คะแนนนั้น ไม่บอกค่ะว่าเพราะอะไร
อืม
แต่ว่าเขากำลังทำที่อะไรก็ไม่รู้นะ
ตรงไหน
เพราะว่าที่จอดรถมันไม่มีไง
เออจริงแต่ว่ามันต้องไปต่อ
หรือว่าเขาจะสร้างตึกอันนี้อีก เหมือนจะเพราะเขาขุดหลุมลึกมาก
แบบว่าขี่ขึ้นไปจอดอย่างนี้หรอ
ตึกแบบนี้เนี่ยหรือว่าเขาจะ สร้างอันนี้อีก
ตรงนี้หรอ
ใช่
ตรงที่เขาไปจอดรถนั่นแต่ตรงที่พ่อไปจอดรถ
บัว ข้างหลัง
เต
กำลังขุดกำลังอยู่ที่ค่ะ
ให้มันครบ8นาทีก่อนหรือไม่ครบก็ได้มั้ง พ่อแม่ฝากรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นคลิปมา
พ่อใหญ่นี่ล่ะ
ขอบคุณ เป็นคลิปมาขอบคุณนะครับ
เป็นขี้ลาย นะเลกูมาดูเรียงสูอีลานซูเนี่ย
เป็นคลิปมาขอบคุณนะครับ พ่อที่มา support ลูกนะครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ที่ติดตามรับชมนะครับ ทั้งวันเลยวันนี้แล้วก็มารีวิวโรงแรมความเป็นอยู่นะครับ ว่ามื้อนี้อยู่กินจั่งใดนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แบบว่ามาอุบลหรือว่ามาทางนี้แบบได้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับพ่อแม่ เอาแค่นี้ดีกว่า คลิปได้ไหม 6 นาที
ใช่เพื่อท่านครับ
ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ จากพ่อแม่ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูเก่งลำเพลินโชว์OFFICIAL ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องพี่นุกเกอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย